สวัสดีครับวันนี้คอปเตอร์จะให้แอร์ KUKU เปิดเองนะคะ โดยที่บ้านเรามีความร้อนมากกว่า สามสิบ องศานะคะ กดที่แอร์ KUKU กดอัจฉริยะ กดสีฟ้า กดหลอดไฟสีเขียว กดแอร์ KUKU กด Temp Current กดใหญ่กว่า ใหญ่กว่า สามสิบ องศาครับ แล้วก็กดถัดไป กดเครื่องหมายบวก กดหลอดไฟ สีเหลือง แล้วก็กดแอร์ KUKU ของเรา แล้วก็กดสวิตช์ on on ตรงนี้นะครับ กดบันทึก กดถัดไป กดบันทึก yes แล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่หน้าจอของเรา แล้วก็ปล่อยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดลองให้แอร์ KUKU เปิดเอง ขณะที่บ้านเรามีความร้อน สามสิบ องศานะคะ ต่อไปก็ให้เอาไดร์มาเป่าแอร์นะครับ เปิดแล้ว เสร็จแล้วนะคะวิธีการให้แอร์ KUKU เปิดเองผ่านแอปพลิเคชันนะคะ ถ้าใครมีผู้สูงอายุหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงก็สามารถให้แอร์ KUKU เปิดเองผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะคะ บ๊ายบาย